บาริสต้าเวคเตอร์
ปิดร้านไม่จริงเอา
จากบาร์กาแฟตอนเช้า
ตอนเย็นกลายเป็นบาร์เบียร์สุดชิล
สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อกันที่ร้านหูบ เรามาดูบรรยากาศตอนเก็บร้านของบาริสต้ากันค่ะอันดับแรกเลย เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างมาล้างให้สะอาด และเช็ดอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เครื่องทำน้ำแข็ง
บาร์ชงกาแฟ
ขวดไซรัปเช็ดทุกอย่างจนมันเหลี่ยมม่งๆเอาจนเหลื่อมตา กาแฟจะมีการทำ checklist เช็ควัตถุดิบต่างๆ เพื่อเตรียมไว้ชงสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ มาต่อกันที่เครื่องชงกาแฟค่ะ ตอนแรกเราจะขันน็อตจากตะแกรงหัวชงกาแฟออกมาล้างนะคะ น็อตตัวนี้สำคัญมากห้ามหายนะคะ แล้วจะใช้แปรงขัดหัวชงให้สะอาดค่ะ
ใช้ทิชชู่เช็คอีกรอบนะคะว่าสะอาดหรือเปล่า
ล้างตะแกรงสะอาดแล้วให้ประกอบเข้าที่เดิมนะคะ ต่อไปคือการฝัดน้ำล้างหัวชงค่ะ เครื่องชงรุ่นนี้เราจะกด 2 ปุ่มนี้ค้างไว้นะคะระหว่างที่รอเราจะมาทำความสะอาดก้าน steam ค่ะ เสร็จแล้วเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนั้นทำการปิดเครื่องและปล่อยแรงดันอากาศจากก้าน steam ให้หมดนะคะ เครื่องบดก็สำคัญนะคะ ทุกวันต้าจะทำการบดไล่เมล็ดกาแฟที่ค้างอยู่ในเฟืองบดเพื่อทำให้กาแฟมีรสชาติดีและสดใหม่อยู่เสมอค่ะ
ลิน
รสชาติและความสะอาดสำคัญต่อเรามากๆเลยค่ะ เวกเตอร์เก็บร้านเสร็จแล้วพักดมยากันสักหน่อยค่ะ
ตอนสุดท้าย
ผู้จัดการจะเช็คความเรียบร้อยทั้งหมดว่าทำครบหรือยังค่ะ
เอ้ยสะอ่อนเด้
6:30แล้วร้านหูบเปิดให้บริการแล้วที่นี่มีเบียร์ครับ
ร้าน ค่ะ
ทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะคะ
หลายเติบ
แล้วมาพบกันที่เวกเตอร์ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นและหูบ 6 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มครึ่งนะคะ
เอ้าชน